ก็วันนี้นะครับได้มีโอากาสมา,างาน c h o i c e า c h o i c e นะครับ Your s u r i f e Your Choice คนระับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับผมยังไม่เคยมางานที่เป็นแนวนี้เลยใช่แล้วก็รู้สึกว่าได้รับความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นเลยครับเกี่ยวกับการคุมกําเนิดครับจริงๆหลายคนมันเข้าใจผิดกันเยอะเรื่องคุมกําเนิดอ่าใช่ใช่ครับก็วันนี้เหมือนได้มาเติมความรู้แนละ้วแล้วก็ยังเห็นบอกว่ามีช่องทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับวันนี้คนที่อยู่ทางบ้านก็สามารถรับความรู้ได้เหมือนกันอ่า อ๋อแล้วก็คุณหมอบอกว่ามีมีช่อง,องทางของคุณหมอนะครับก็คือการแพทย์แปดนาทีผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งก็สามารถไป็นหาความรู้ได้ใช่ครับผมแล้วก็ใช้เวลาแค่8นาทีเองก็ได้รับความรู้ในเรื่องของ,งนั้นๆแล้วครับส่วนเราเป็นมือรุ่นเนี่ยเราติดต่อไปงานไหนก็ตางมครับเรามีได้ได่งข้อแต่ว่าไข่ไข่กระเฉดแบบนี้ของเราอเอาเป็นว่าวันนี้เหมือนได้มาเติมคลังความรู้แล้วกันอ่าใช่ครับได้รับความรู้ที่ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องครับอ่าแล้วชดลดนั้ เดี๋ยวเราจะไปเลินกันก็ครับผมก็ในเรื่องนี้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวทุกคนเลยนะครับเพราะว่าทุกคนสามารถหาความรู้แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ดีครับผมเราจะได้มีบุรอย่างมีคุณภาพใช้อยู่ในวัยที่เหมาะที่ควรครับผมพูดถึงซีรีส์หน่อยค่ะตอนนี้มีกี่เรื่องยังไงคะครับผมตอนนี้ก็ซีรีส์นะครับตอนนี้กําลังถ่ายทําอยู่เรื่องหนึ่งครับผมเชื่อเรื่องว่าวันศุกร์ครับผมคนกลางล่างอาจจะฉายทางจิมทีวีครับผมเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับ ผ่านไปเยอะแล้วเหรอครับเรื่องนี้ใช่ครับตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์ของทาง g m มทีครับผมปีหน้า2024ก็ฝากติดตามด้วยครับเรื่องที่แทนจุูนอะไรนะครับอ้าวอาันสุดเดย์ครับครับใช่ครับใช่ครัแต่ว่าตำรวบาทอ่าบทบาทอ่าบทบาทก็จะมีการปรับให้ให้ตัวละครเข้ากับคนคนนั้นมากขึ้นใช่ของผมหรือว่ามีเรื่องนี้มีการปรับหลายๆคนเลยใช่ครับก็ให้เข้ากับคาแรคเตอร์แล้วก็ให้ ให้แสดงบทบาทออกมาได้เหมาะสมที่สุดครับผมแปลว,ว่าตอนนี้บทก็มีแบบว่าเข้ากับตัวเราอ่าใช่ครับมีมีมีความเข้าเข้ากับตัวเรามากขึ้นครับจริงจริงมันยากขนาดไหนครับบทนี้อ๋อบทนี้ก็อ่าอย่างของผมใช่ไหมครับอ่าจะรับบทพิมครับผมก็เป็นนักร้องดนตรีแบบว่าอ่าแบบว่าร้องดนตรีกลางคืนใช่<ม>ก็จะแบบว่าต้องแพรวแพรวหน่อยอ่าก็ต้องก็ต้องก็ต้ององัอนนี้มีเขาเรียกว่าอะไรครับก็ต้องฝึกซ้อมหน่อยอ่าใช่ครับก็เป็นบทบาทที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ ัวอย่างจากไหนหรือว่าอะไรยังไงครับโอพโหแถวๆแล้วก็มีถามถามเพื่อนๆมากครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็ชอบดูแบบว่านักร้องที่เขาเพอร์ฟอร์มอยู่แล้วใช่ก็ช่วยได้ครับเดี๋ยวเพื่อนเราเก่งดนตรีหลายคนเลยมีถามแฟนเปื่อนไหมอ่าใช่เพื่อเราเหรอครับเอาเอาใกล้ๆตัวได้เจมินาอย่างนี้อะไรครับก็เก่งแล้วครับใช่เจมินาเป็นไงบ้างคะสอนเป็นงไบ้างโอ้โหทุกคนเรียกเขาว่าอัจฉริยะนะทำได้ทุกอย่างเลยทั้งเรียนทั้งกีฬาทั้งดนตรีครับผมสุดยอดจริงๆ งานนี้เราคาดอัอยู่ในบางกับผลงาลนต่ไนนอไ<อ>ปอ,อะไรเงี้ยไก่อนนนี้แบบามาแ้อ่งอ๋ออแฟนผม็นพทเรียนก็ตอนนี้ <schön. S 2> เรียวกว่าทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าใช่ผลจะเป็นยังไงกอ็อยู่ที่คนดูตอบรับแล้วกันครับแต่ว่าในส่วนของนักแสดงแล้วก็ทางทีมเบื้องหลังทุกทคนคือเต็มที่มากๆแน่นอนเห็นว <c oughs> ่ามีประหบคู่กับพี่โฟด้วยอ่ใช่ใช่อ่มีมีพี่โฟด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน พี่โฟน่ารักมากเลยใช่เพิ่งเพิ่งเ,เคยทํางานด้วยใช่ครับก็คือแบบว่าเราไม่คิดเหมือนกันนะาแบบดูพี่เขาตั้งแต่เด็กๆอะป .1 ป .2 อ,อ่ออออะแล้วแบบวันนึงจะได้มาร่วมงานกับพี่เขาคือแบบออดีใจแมด่ดีใจมากเลยแม่นี่คือแบบโอ้ยแม่นี่ยิ้มเลยเออใช่ครับก <c oughs> ็แบบกลับไปบอกแม่เลยว่าใช่แม่แบบอุ้ยแบบได้เล่นกับพี่โฟหรอผมว่าใช่ครับแม่ก็แบบดีใจครับดีใจผมมาได้ทำงานด้วยกันแล้วเป็นแบบพี่โฟเป็นภาพแบบที่เราคิดไว้ไหมเป็นภาพแบบที่เราคิดไปไหมเหรอครับ ก็อาเอาจิงๆคือผมมาแบบว่ายังอ่าไม่ได้แบบว่ารู้จักพี่โบมเป็นงานส่วนตัวก่อนแต่พอมาเจอก็แบบว่น่ารักมากเลยใช่ก็แบบชิลๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขามีความแบบว่าเป็นมืออาชีพมากเลยก็แบบช่วยเราได้หลายๆเรื่องเลยครับเห็นเห็นหลังจากนี้ก็จะมีไปแฟนมีที่ไทยเปดด้วยประกาศแล้ววันนี้ครับอ้าประกาศแล้วใช่แล้วครับผมเพิ่งรู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยแล้วผมก็ดีใจครับดีใจก็เดี๋ยวทําให้เต็มที่ครับ แล้วก็มีอามีมีของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยของไมค์ส o ูเปอร์ซิเดนครับก็ยังมีอีกลหลายประเทศให้ติดตามกันครับเตรียมตัวยังไงบ้างพอแบบต้องไปเดินสายหลายประเทศอีกไหมครัอ๋อเตรียมตัวยังไงบ้างก็ซ้อมแล้วครับซ้อมให้หนักแล้วก็แบ่งเ,เวลาให้ดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งเรียนมีทั้งอา่าถ่ายละครด้วยแล้วก็มีออกอ,อ,กอีเวนต์ด้วยใช่ครับก็ตอนนี้ก็พยายามอา่าบาลานซ์แล้วก็จัดการทุกอย่างให้ดีคจะไทยเปย์ฝึกภาษายังไงบ้างโอ้ไทยเปยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปติวแล้วครับแต่ว่าเคยไปมาแล้วรอบนนนนึงงใใช่่่แตตววาาเดีี๋ยรออบ้้ไป2คกก็ทัห้หน ก็คือเตรียมโชว์ไปจัดเต็มใช่ครับจัดเต็มแน่นอนมาดูได้เลยครับมันมีผลกระทบกับเรื่องเรียน,คคนมั้ยคะกับการรับเลไหถ้าจะบอกว่าไม่กระทบเลยเนี่ยก,ก็จะไม่ได้นะคือเอาจริงงว่ารู้สึกว่าต้องบาลานซ์แล้วก็จัดการให้ดีครับผมก็รู้สึกว่าคือผมว่าคนเราสามารถทําอะไรหลายอย่างได้แต่แค่ว่าต้องจัดการแล้วก็บริหารให้มันดีครับอโอเคครับขอบคุณครับ